คือ creamy ถึงขั้นที่แบบว่าคนเรียกน้องว่าเป็นคอนซีลเลอร์เนยถั่วทำไมถึงทำคอนซีลเลอร์ออกมาเป็น product แรกของแบรนด์นี่ยังไม่ได้สร้างเม็ดเงินอะไรจากมันเลย แล้วแบบตอนนี้คือกินแกลบแล้ว มันจะมีคนซื้อไหมนะจะมีคนกดไหมนะทำไมมันถึงทำนานจัง ซึ่งทุกคนเชื่อป่ะว่าพอนี้ได้ยินคำนั้นเนี่ยความคิดนิ้งเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะมากตรงสลิดมากแบรนด์เนี่ยชื่อมันอ่านว่าอะไร สวัสดีค่ะเยคนสวยทุกคน ถ้าตอนนี้ทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่ก็แสดงว่าน้องคอนซีลเลอร์ Healios ของเราน่าจะแบบได้เปิดวางขายแล้วนะคะ หลังจากที่พัฒนาสูตรมานานมากจนลูกค้าเขย่าตัวว่าแบบเมื่อไหร่คุณพี่จะขายสักที ตอนนี้ก็คือได้ขายแล้ว วันนี้นะคะนี่ก็เลย move จากโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มานั่งอยู่ที่พื้นในแพลตฟอร์ม YouTube แบบนี้เพื่อมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบเต็มๆเลยว่ากว่าจะได้มาเป็นคอนซีลเลอร์ Healios ของเราเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างทำไมมันถึงทำนานจังนะคะ รวมถึงเผื่อจะเป็นแบบ case study ให้กับใครหลายๆคนที่แบบอยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองด้วย
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I wanna turn around now. I just wanna have fun,
Helios
turn around, turn around now. I just wanna.
ประการแรกขอเริ่มต้นที่เรื่องชื่อแบรนด์ก่อนเลย คือเป็นอะไรที่คนถามเยอะมากว่าแบรนด์เนี่ยชื่อมันอ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรทำไมถึงตั้งชื่อนี้มีที่มาที่ไปยังไง คือต้นเรื่องเลยนะนิ้งตั้งใจว่านิ้งอยากผสมคำใหม่ขึ้นมาเป็นคำที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน และเป็นชื่อที่แบบมีความ unique ได้ยินปุ๊บคือนึกถึงแบรนด์เราเป็นแบรนด์แรกเลย เราก็เลยพยายามผสมคำขึ้นมาใหม่โดยการแบบไปหา category ไม่ว่าจะเป็นแบบชื่อเด็กเกิดใหม่เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายชื่อมงคล ชื่ออะไรที่มันมีความแบบลึกลับซับซ้อนและนิ้งอะก็ไปเจอ category ชื่อเทพกรีกโบราณ เราเป็นคนที่ชอบอ่านเรื่องปรำปราอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยความที่เราเรียน IR มาทุกคนนึกออกไหมเราก็เลยแบบเข้าไปนั่ง search แล้วเจอชื่อเทพหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ เพราะมากตรงสลิดมากเทพคนนั้นเนี่ยเขาก็มีเทพคนนั้น เทพท่านนั้นเนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Healios นิ้งอะชอบชื่อนี้มากพอได้ไปอ่านประวัติปุ๊บยิ่งชอบชื่อนี้เลยเพราะว่ามันตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เราวางเอาไว้มากๆนะคะ คือนิ้งอะตั้งใจทำแบรนด์ที่พูดถึงเรื่องความไม่มั่นใจในผู้หญิงความ insecure based on จากตัวเองที่เคยเจอมาแล้วก็เป็นมารวมถึงการได้แบบพูดคุยกับยายคนสวยหลายๆคนพอนิ้งอะตั้งใจกับตัวเองตั้งแต่วันแรกเลยว่าแบรนด์เนี้ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่พูดถึงเรื่องความไม่มั่นใจแบรนด์มันต้องมี value แบรนด์มันต้องมีคุณค่าแบรนด์มันคือผู้คนแบรนด์มันต้องมีชีวิตเพราะฉะนั้นแบรนด์มันต้องมีจุดยืนแล้วก็ standing point ของตัวเอง ซึ่งนิ้งเลือกแล้วว่า Healios อะจะ represent ผู้หญิงที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่กำลังเจอปัญหาเรื่องความ insecure สาเหตุที่นิ้งอยากให้ Healios พูดเรื่องนี้เลยเพราะนิ้งรู้สึกว่ามันคือตัวตนของนิ้งแล้วมันก็เป็นตัวตนที่นิ้งคิดว่านิ้งอยู่กับมันไปได้อีกแบบหลายปีคอนเซปต์เนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของอีกหนึ่ง keyword สำคัญนะคะ ก็คือคำว่าเยียวยาหรือว่าการ healing เพราะนิ้งอยากให้แบรนด์เนี้ยมันเข้าไปเยียวยาความไม่มั่นใจของผู้หญิงนะคะ และนิ้งก็คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยใครหลาย ๆ คนได้จริง ๆ คือรู้สึกว่าตอนเนี้ยเล่ายาวมาก นั่นแหละทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของการเอาคำว่า heal นะคะไปใส่กับคำว่า Healios มันก็เลยผสมกันกลายเป็นคำว่า Healios อันนี้คือแกนเชื่อมโยงของนิ้งนะนิ้งคิดว่าดวงอาทิตย์หรือว่าแสงของดวงอาทิตย์อะมันทำให้มนุษย์สามารถเพิ่มระดับเซโรโทนินได้ ซึ่งตัวเซโรโทนินเนี่ยก็เป็นสารที่ช่วยลดความเครียดนะคะ แล้วก็ทำให้คนมีความสุขมากขึ้น คือเข้าใจป่ะพอผสมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย มันทำให้ชื่อแบรนด์มันดูแบบตรงคอนเซ็ปต์มากๆ process ในการคิดชื่ออะไรเงี้ยก็คือหลายเดือนมากๆ รวมถึงพอได้ชื่อแบรนด์ได้คอนเซ็ปต์มาเราก็ต้องไปทำ CI แบรนด์ต่อทำโลโก้ โลโก้ใหญ่โลโก้ย่อโลโก้เอาไว้
ขึ้นโลโก้ IG โลโก้เอาไว้ใส่ใน TikTok โลโก้เต็มที่เอาไว้ใส่ product อะไรเงี้ยคือเปลี่ยนกราฟิกหลายเจ้ามากๆ
ขั้นตอนเนี่ยคือแบบ time consuming มาก ๆ แล้วก็detail เยอะมาก ๆ มาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ทำไมถึงทำคอนซีลเลอร์ออกมาเป็น product แรกของแบรนด์ เหตุผลง่าย ๆ ค่ะ ก็คือฉันเป็นสิว และถ้าทุกคนจำกระเป๋าใบนี้ได้จะรู้ว่านิ้งอะไปแต่งหน้าให้คนแปลกหน้าบ่อยมาก ๆ เป็นงานอดิเรกของเราเลยไปนั่งคุยกับยายคนสวย แล้วการที่เราได้ไปนั่งคุยอะเราก็รู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะหลายคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแบบรู้สึกไม่กล้าหยิบเครื่องสำอางขึ้นมาแต่งเพราะเขาเป็นสิว นิ้งก็เลยเจอ pain point ตรงนี้ที่นิ้งรู้สึกว่านิ้งอะอยากจะทำ product เพื่อเข้าใจคนคนนั้นจริง ๆ รวมถึงตัวเองด้วย มันก็เลยเป็นเหมือนแบบ turning point ทั้งเรื่องราวของตัวเองรวมถึงเรื่องราวที่นิ้งไปคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ยายคนสวยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นไอเดียที่นิ้งคิดว่านิ้งอะอยากทำ product ให้กับคนที่เป็นสิวแบบเราได้ใช้ พอได้ไอเดียมาแล้วนะคะนิ้งก็เริ่มไปหาโรงงาน เพราะว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ไม่ได้มีโรงงานเป็นของตัวเองก็คือใช้การ OEM เอา ซึ่ง process เนี้ยกว่านิ้งจะเจอโรงงานที่ตรงใจนี้ใช้เวลานานมากๆ แต่ละโรงงานมีข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดแข็งไม่เหมือนกัน เปลี่ยนโรงงานไป 5 โรงงานนะคะทุกคน เริ่มต้นเลยก็คือ search Google ก่อนดูว่าโรงงานไหนได้มาตรฐานอะไรบ้างนะคะ ศึกษาเรื่องโรงงานเยอะๆ แล้วก็ลองเข้าไปคุยลองเข้าไป work ดูก่อนนะคะ คุยกับเซลล์โรงงานคุยกับ RD ต่างๆ ว่าเฮ้ยด้วยความต้องการของเราตรงเนี้ยเขาสามารถทำให้เราได้ไหมใช้budget เท่าไหร่ โรงงานสามารถ provide ให้เราได้แค่ไหน ซึ่งจะบอกเลยว่านิ้งเปลี่ยนโรงงานบ่อยมากๆนะคะ อันนี้คือโรงงานที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 รวมถึงที่นิ้งทำอยู่ตอนนี้ก็คือโรงงานที่ 5 ตัวสูตร final อันเนี้ยนิ้งบอกทุกคนก่อนว่ามันดีที่สุดในความสามารถ แล้วก็ระยะเวลาประมาณ 1 ปีกว่าที่นิ้งพัฒนาเขามาแล้วนิ้งก็คิดว่ามันตอบโจทย์สำหรับนิ้งที่สุดแล้ว แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับคนทุกคน คือก่อนหน้านี้นิ้งเป็นคนที่ค่อนข้าง concern เรื่อง quality ของ product มากๆ ไม่ใช่แค่ quality product จริงๆ ก็คือทุกอย่างในธุรกิจเลย และนิ้งก็แบบแก้แล้วแก้อีกทุกคนก็จะเห็นจากการที่เราแบบตื่นเช้ามา test product ทุกเช้าตั้งแต่ที่แบบเราเรียนมหาวิทยาลัยใส่ชุดนักศึกษาจนตอนนี้เรียนจบแล้วก็คือเพิ่งได้จะขายเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างแบบ concern เรื่องการทำผิดพลาด กลัวคนจะว่า product ไม่ดีกลัวเสียเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมากๆ จนแบบเราเจอพี่กลุ่มหนึ่งพี่ๆเขาก็บอกนิ้งว่าแบบจริง ๆ การทำธุรกิจหรือว่าการทำ product หนึ่งตัวออกมา เราไม่ได้ต้องโฟกัสที่คนทุกคนบนโลกใบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำ product หนึ่งตัวมาแล้วแบบมันดีสำหรับคนทุกคนบนโลกใบนี้ เราแค่โฟกัสที่คนหนึ่งกลุ่ม และตั้งใจจริง ๆ ว่าเราจะขายใคร เราจะทำ product นี้ให้ใครใช้ ซึ่งทุกคนเชื่อป่ะว่าพอนิ้งได้ยินคำนั้นนะความคิดนิ้งเปลี่ยนไปหมดเลยแบบเออจริงด้วยว่ะเรากำลังเหมือนแบบโฟกัสคนทั้งโลกทั้งที่จริงๆแล้วคนที่เราอยากสื่อสารกับเขาจริงๆ ก็คือคนที่มีความไม่มั่นใจแบบเรา ช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่นิ้งแบบออกมาทำคลิปเยอะมากว่า ทุกคนคะคิดว่า product แบบนี้เนื้อประมาณนี้โอเคไหมนิ้งควรแก้เพิ่มไหมทุกคนคะเฉดสีประมาณนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วนิ้งก็แบบไปนั่งอ่านคอมเมนต์จ ริงๆ นั่งฟังเสียงลูกค้าเราจริงๆ หรือบางทีก็คือแบบถ้าได้ไปเจอยัยคนสวยตัวจริงก็คือเอา product ไปให้เขาลอง swatch เนื้อดูเลยแบบไปลอง apply เนื้อดูว่าแบบเนี้ยโอเคไหมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เก็บ feedback จริง ๆ ว่าลูกค้าเราจริงๆอ่ะหรือยัยคนสวยของเราจริง ๆ หรือคนที่เราอยากจะทำ product มาให้เขาจริงๆอ่ะเขาคิดยังไงกับ product ตัวนี้ หลังจากการเปลี่ยนความคิดทำการบ้านแล้วก็ไปพูดคุยกับทุกคนจริงๆโฟกัสกับคนกลุ่มเดียวจริงๆ ก็เลยได้กลายเป็นคอนซีลเลอร์สูตรนี้ค่ะ ต่อไปไปที่เรื่องสูตรแล้วก็สารสกัดกันบ้าง คือตอนแรกนิ้งตั้งใจว่าเราจะทำสูตรนี้มาให้มันเป็น acne friendly ซึ่งสูตรนี้เลยนะคะ ที่นิ้งวางขายจริงๆแล้วเรามีการคุยกับ RD ว่าเฮ้ยใช้ชื่อนี้ในการจดแจ้งได้ไหม ซึ่งคุยกับ RD แล้วว่ามันสามารถใช้การจดแจ้งได้ แต่สุดท้ายแบบ last minute มาก ๆ ที่ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วเราว่าเราจะไม่ตั้งชื่อว่า acne friendly concealer อันนี้ personally เลยนะนิ้งคิดว่านิ้งไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสว่ามันเป็นแบบ acne friendly หรือเป็นแบบ acne อะพอมันมีคำว่า acne หลายคนจะโฟกัสว่ามันมีคุณสมบัติในการแบบรักษาสิวทาอันนี้ปุ๊บแล้วสิวหายแน่นอนอะไรเงี้ยคือนิ้งไม่อยากให้มันกลายเป็นภาพจำแบบนั้น เพราะจากประสบการณ์นี้เลยนิ้งคิดว่าการจะสิวหายไม่หายมันมาจากหลายปัจจัยมากๆนะคะ และนิ้งก็คิดว่าคอนซีลเลอร์หนึ่งตัวมันไม่ใช่ยาแต้มสิวมันคนละฟังก์ชันกันแล้วมันก็ไม่ใช่ยารักษาสิวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนสังเกตแบบ key ingredient ที่นิ้งใส่ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็น hyaluronic acid niacinamide ceramide ทุกตัวจะช่วยเรื่องการแบบสร้างเกราะป้องกันผิวทำให้ผิวแข็งแรง แล้วก็ปลอบประโลมผิวมากขึ้น จากใจนิ้งที่นิ้งเคยเป็นสิวหนักๆมาเลยนิ้งก็คัดสารสกัดที่หนึ่งเลยนิ้งเคยแพ้ในช่วงเป็นสิวไม่ว่าจะเป็นแบบ mineral oil หรือว่าแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยนิ้งก็ตัดออกนะคะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถลดเปอร์เซ็นต์การแพ้หรือว่าการระคายเคืองได้นิ้งก็จะพยายามตัดออก แต่มันจะมีหนึ่งเรื่องที่หลายคนอ่ะเคยเข้าใจผิดกันหนักมากเกี่ยวกับสารสกัดที่มีชื่อว่าซิลิโคนคุยกับ RD แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ concern เพราะหลาย ๆ คนเข้าใจซิลิโคนผิดไปเยอะมากๆแต่สุดท้ายแล้วนิ้งตัดสินใจที่จะใส่เขาเข้ามา ถ้าทุกคนอ่านหลังกล่องตรงนี้ก็จะเจอสารสกัดแบบพวก dimethicone หรือว่าซิลิโคนต่างๆ ที่ใส่อยู่ในฟอร์มของคอนซีลเลอร์ตัวนี้ นิ้งคุยกับ RD ทุกโรงงานตั้งแต่วันแรกที่นิ้งทำงานกับเขาเลยว่า นิ้งไม่อยากสร้างความเข้าใจที่อาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100%ให้กับลูกค้า ไม่อยากสร้างการตลาดจากความกลัวให้กับลูกค้า เราไม่อยากแบบเคลมซิลิโคนฟรีทั้งที่จริงๆแล้วซิลิโคนมันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น พอนิ้งได้ไปหาข้อมูลพวกนี้มา ก็ทำให้นิ้งเข้าใจซิลิโคนมากขึ้นว่าจริงๆแล้วการจะอุดตันหรือไม่อุดตันของเครื่องสำอางไม่ได้อยู่ที่ซิลิโคนอย่างเดียวนะคะ มันทำให้นิ้งเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆแล้วซิลิโคนอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจและมันมีข้อดีเยอะมากๆ ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือมันช่วยในเรื่องของ texture นะคะ เวลาที่เราทาเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราดูละมุนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ texture ของมันลื่นแล้วก็ใช้ง่ายมากขึ้น อย่างที่ 2 เลยก็คือตัวซิลิโคนมันจะมีความเป็นฟิล์มเคลือบผิวบางๆนะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ และในเรื่องของการอุดตันที่หลาย ๆ คนค่อนข้างจะ concern จริง ๆ แล้วตัวซิลิโคนถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายอย่างไร้สาเหตุมานานมากๆ เพราะจริง ๆ แล้วโมเลกุลของตัวซิลิโคนอ่ะมันมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะซึมเข้าไปและกลายเป็นสิ่งอุดตันในรูขุมขนของเราได้ เพราะฉะนั้นพูดตามตรงเลยว่าไม่ว่าคุณจะใช้ product ไหนก็ตามสารสกัดดีแค่ไหนก็ตาม even skincare เราต้องล้างหน้าให้สะอาดอยู่เสมอ เสมอ ไม่งั้นแบบมันก็มีโอกาสอุดตันได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ก็หลังจากที่นิ้งไปหาข้อมูลมาด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองรวมถึงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ คนนะคะ ก็เลยทำให้นิ้งได้ 3 สารสกัดหลักที่เข้ามาใส่อยู่ในตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น hyaluronic acid ตัว hyaluronic acid อ่ะมันดังมาก ๆ อยู่แล้วใช่ปะแต่จริง ๆ แล้วตัว hyaluronic acid อะค่ะเขาคือ humectant ที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวทำให้ผิวเรามัน plump up มากขึ้น เวลาที่คนใช้ไปจะรู้สึกเลยว่าตัวนี้มันมีความแบบเหมือนเราเติมน้ำให้ผิวไปในตัวนะคะ แล้วก็มี niacinamide niacinamide ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องสิวได้เหมือนกัน ช่วยเรื่องรอยแดงนะคะ ลดความมันได้ แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวมีสมดุลได้รวมถึง ceramide ตัวนี้ก็ช่วยสร้างเกราะป้องกันให้ผิวนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองได้ด้วย ที่เลือก 3 ตัวนี้มาเลยเพราะนิ้งรู้สึกว่าช่วงที่นิ้งเป็นสิวอะปัญหาหลักๆที่นิ้งเจอนอกจากอาการแบบสิวเห่ออะไรเงี้ยมันคือสภาพผิวช่วงที่เป็นสิวไม่ว่าจะเป็นความ imbalance ของผิวตรงนี้แห้งตรงนี้มันนะคะ สารสกัดพวกนี้มันก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการเป็นคราบเป็นขุยของเครื่องสำอางแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้จริงๆ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นในระยะยาวค่ะ ไอเดียเนี้ยก็เลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อ Product นะคะ Healios Hydrating Concealer แทนที่จะเป็น Acne Friendly Concealer นั่นเองค่ะ ต่อไปสำคัญมากก็คือเรื่องของ feeling เนื้อยานะคะ ว่าใช้ไปแล้วรู้สึกยังไง ตัว texture ตัวนี้นะคะ ข้อแรกที่นี่อยากให้ทุกคนจำได้เลยก็คือมัน creamy มากๆนะคะ ตัว texture เขาจะมีความชุ่มชื้นนะคะ creamy แล้วก็ลื่นๆ คือ creamy ถึงขั้นที่แบบว่าคนเรียกน้องว่าเป็นคอนซีลเลอร์เนยถั่วเลย แต่นิ้งแบบดีใจมากๆ เพราะว่าชื่อคอนซีลเลอร์เนยถั่วคือมันทำให้คนจำได้ถึงเนื้อ texture ของเขาว่าแบบเขามีความ creamy จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนได้ใช้จะรู้เลยว่าแบบมัน feel good มากๆ คือตัวนี้นะคะมันจะมีความปกปิดแบบปานกลางนะคะ สามารถบิวได้แต่ไม่ได้บิวได้ถึงขั้นที่แบบว่าโห full coverage ปกปิดรอยสักได้นะคะ แต่ว่าเพียงพอสำหรับการปิดใต้ตาปิดรอยดำรอยแดงหรือว่ารอยสิวได้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใส่ไฮยามาเยอะนะคะพอตอนทาเข้าไปมันจะมี feeling เหมือนแบบเราทาสกินแคร์แล้วแบบว่ามันฉ่ำๆที่ผิวเลย ส่วนเรื่องเฉดสีมีด้วยกันทั้งหมด 3 เฉดนะคะ เบอร์1เนี่ยจะเป็นเบอร์สำหรับคนที่แบบว่าผิวขาวแบบขาวจั๊วเดินมาก็คือรู้เลยว่ายายเนี่ยมีผิวขาวคือขาวแบบนี้เลย เบอร์2นะคะสี sand ก็จะเป็นสีที่นิ้งใช้อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวเหลืองนะคะ หรือว่าขาวเหลือง คือนิ้งเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนขาวแต่จริงๆแล้วทุกคนเจอนิ้งในชีวิตจริงก็คือจะรู้เลยว่าฉันเป็นคนตัวเหลืองประมาณนึงก็จะใช้เป็นเบอร์นี้นะคะ สีสุดท้ายก็คือเบอร์3นะคะ ชื่อสีว่าคาราเมลนะคะ ตามชื่อเลยก็คือเหมาะกับคนที่มีผิวน้ำผึ้งสีแบบคล้ายๆคาราเมลแบบนี้เลยนะคะ เบอร์1เบอร์2เบอร์3อนาคตจริงๆนี่อยากทำเฉดสีเพิ่มมากๆ แต่พูดตามตรงกับทุกคนแบบไม่อายเลยว่างบไม่ถึงในการทำเฉดสีเพิ่มในล็อตแรก อนาคตถ้าตัว product ไปได้นิ้งอยากทำสีเพิ่มมากๆ แต่ในล็อตแรกเราทำได้แค่ 3 สีกับจำนวนขั้นต่ำ12,000 แท่งขอพูดกับทุกคนเปิดใจเหมือนคุยกับเพื่อนเลยคือโปรเจกต์เนี้ยมันใช้เงินเก็บของนิ้งเยอะมากๆนะคะจำนวนเงินที่ลงทุนไปตั้งแต่ที่เริ่มโปรเจกต์มาตอนนี้ประมาณล้านกว่าบาทแล้ว โดยที่แบบนิ้งยังไม่ได้สร้างเม็ดเงินอะไรจากมันเลย แล้วแบบตอนนี้คือกินแกลบแล้วด้วยความที่นิ้งผลิตด้วยโรงงานมาตรฐานและเขาเป็นโรงงานใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนงานขั้นต่ำของเขาอ่ะมันก็ค่อนข้างจะสูงคือ 12,000 แท่งสำหรับนิ้งอะนอนไม่หลับหลายคืนนอนจิตใจตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะมีคนซื้อไหมนะจะมีคนกดไหมนะ ตอนนี้ก็คือยังกังวลอยู่เลยตอนที่อัดตอนนี้คือ product เสร็จแล้วถ่ายแบบเสร็จแล้ว ก็คือยังเครียดอยู่แต่เราอะใส่สุดจริง ๆ เรามีเงินเท่าไหร่เราใส่สุดเท่านั้นถือคติว่าถ้าทำแล้วต้องทำให้ดี ถ้าเงินไม่พอนี่ก็หาเงินมาทำเพิ่มนะคะ ตั้งแต่แบบว่าการ test product เนื้อยา การหาโรงงาน การย้ายโรงงาน การเปิดค่าพัฒนาสูตร การทำกราฟิก การทำโลโก้ การทำ CI แบรนด์ การออกกองอะไรอย่างเงี้ย คือนิ้งไม่งกกับการทำโปรเจกต์นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบมันสุดกำลังของนิ้งเท่าที่นิ้งจะทำได้แล้วในตอนนี้ แต่ถ้ามีโอกาสข้างหน้าในอนาคตนิ้งสัญญากับทุกคนเลยว่าถ้า product ตัวนี้ไปได้ นิ้งจะทำเฉดเพิ่มมาให้สาวๆที่มีผิวเข้มมากกว่านี้นะคะ พอเรื่องเครียดไว้แค่นี้มาคุยกันเรื่องสนุกสนานบ้างก็คือเรื่องของ packaging ทำไมนิ้งถึงทำ packaging ปากกาออกมาแบบนี้ โจทย์ของนิ้งเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ packaging มันใช้งานง่ายแล้วดูน่าใช้ และสำคัญมากก็คือต้องใช้งานได้จริงด้วยนะคะ แบบใช้ดี จริงๆตัว packaging นิ้ง test หลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบกดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กับหัวแปรงนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบหมุนๆแบบนี้ แล้วก็เป็นหัวแปรงฟองน้ำแบบนี้ มีหัวแปรงฟองน้ำแบบพุ่ม หัวแปรงฟองน้ำแบบตัด หัวแปรงฟองน้ำซิลิโคน หัวแปรงแบบเหล็ก หัวแปรงอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมาก มีแบบ packaging ให้เลือกหลายแบบมากๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะนิ้งมาเลือกที่หัวแปรงแบบนี้ เพราะนิ้งคิดว่ามันเหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุด รวมถึงมันใช้งานง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ multifunction มากๆ มัน control เนื้อได้ง่ายที่สุด ไม่ว่าแบบจะเป็นเข้าซอกตา ซอกจมูก แปะรอยสิว เอามาเก็บใต้ท้องคิ้วก็ได้ เก็บรายละเอียดต่างๆ ก็ได้ อันนี้เมาให้ฟังว่า draft แรกจริงๆ ตั้งใจทำมาเป็นหัวกดๆแบบนี้ แต่พอลองทำหัวกดๆไปแล้วรู้สึกว่ามัน control เนื้อได้ยากต่อการใช้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนออกมาแบบเนี้ยหมุนหนึ่งทีอ่ะ คือใช้ได้ทั้งหน้าเลยทุกคน แตะใต้ตาได้ ตรงนี้ได้นะคะ หรือว่ารอยสิวต่างๆอะไรเงี้ย คือเหลือเฟือมากๆ ในปริมาณ 4 กรัมอ่ะ คือใช้ได้หลายเดือนมากๆนะคะ ทุกคน จนหยุดสุดท้ายเลย เพราะว่า packaging แบบเนี้ยมันจะดันเนื้อยาออกมาอยู่เสมอๆนะคะ แล้วตัวเนื้อเนี่ยเราก็ไม่ต้องจิ้มจุ่มเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องเอาแบบ packaging เข้าไปคนๆๆนึกออกปะ product ที่ออกมาก็จะสดสะอาดอยู่เสมอ และตัวหัวแปรงแบบเนี้ยเราสามารถเอาเขามาแบบว่าเก็บรายละเอียดใต้ท้องคิ้วเวลาที่แบบแต่งหน้าพลาดนะคะ หรือว่าอายไลเนอร์ที่มันเลอะๆอะไรเงี้ย หรือว่าบางวันที่นิ้งขี้เกียจขี้เกียจก็คือแบบหมุนออกมาแล้วก็ทาแทนรองพื้นทั้งหน้าไปเลยสะดวกมากๆ ไอ้ process พวกนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนจะง่ายแต่นิ้งคิดว่าความสำคัญของการเลือก packaging เลยก็คือเจ้าของแบรนด์หรือว่าคนที่เป็น RD คนที่แบบเป็นคนพัฒนาของอะไรเงี้ยต้องลองใช้มันจริง ๆ ว่ามันเหมาะกับลูกค้าเราจริงๆไหมแล้วมันใช้งานได้จริงๆไหมคือตอนแรกอันนี้ตั้งใจจะทำมาเป็นหัวอันนี้ทุกคนคือมันแบบอันใหญ่สะใจมากแล้วก็คือนุ่มลื่นมากๆ แต่พอลองใช้มาจริงๆ ทุกคนสังเกตความแบบที่มันทะลักออกมาตรงนี้ปะมันเยิ้มออกมาอย่างเงี้ยหมดเลยทุกคน แล้วนิ้งก็นั่งคุยกับโรงงานโรงงานบอกว่าจริงๆแล้วมันปกตินะคะ เพราะว่าเวลาที่แบบเราใช้ product เราใช้ไม่หมดอ่ะมันก็เลยจะมาแบบเอออยู่ตรงนี้ไม่มีหกออกมาเพิ่ม แต่นิ้งคิดว่าลูกค้าฉันอะไม่ get หรอกก็เลยบอกโรงงานว่าถ้างั้นแก้ มาเป็นตัวนี้หาอะไรก็ได้มาทำให้มันไม่เอ่ออยู่ตรงนี้นะจนสุดท้ายแล้วโรงงานก็น่ารักมากๆนะคะ ก็แก้ผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ ตัว packaging ก็คือไม่มีปัญหารั่วซึม แต่ packaging แปรงแบบนี้ต้อง inform ทุกคนก่อนว่าแปรงครั้งแรกที่ได้ไปตอนจับอะเฮ้ยอาจจะรู้สึกว่าแบบมันแข็งหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนหลังจากใช้ไปประมาณแบบ2-3ครั้งอะไรเงี้ยแปรงจะเริ่มนิ่มขึ้นหรือถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มันแข็งๆกับหน้าในครั้งแรกที่ใช้ก็ใช้ทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดหัวแปรงแบบนี้ก็ได้ ที่แบบมันนานปีกว่าที่จะบอกทุกคนเลยว่านอกจากเรื่องเนื้อที่แบบ test แล้ว test อีกให้มันได้ความ creamy ความ hydrating ตรงตามโจทย์เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่แก้นานไม่แพ้กันก็คือมันนานเพราะ packaging ด้วยส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนอาจจะง่ายแต่จริงๆแล้วก็คือแบบว่ามันคือ detail ที่แบบเราต้องลองใช้ทุกวันเองจริงๆ เราถึงจะรู้ว่าแบบมันมีข้อจำกัดอะไรบ้าง แล้วก็ไปนั่งแก้จุดด้อยของน้องมาแล้วเรื่องการ leak อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ รวมถึงตัว packaging ที่หลายๆคนเห็นน่ารักไหมคือนิ้งตั้งใจออกแบบมามากๆให้ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบคอนซีลเลอร์นี้ติด glam อะอยากพกไปข้างนอกอยากหยิบขึ้นมาใช้แล้วรู้สึกไม่อายใครหรือแบบว่าทำคอนเทนต์แต่งหน้าแล้วรู้สึกแบบอยากหยิบขึ้นมาใช้เพราะว่ามัน packaging สวยมากๆ ซึ่งจะบอกทุกคนว่ามันมี story hidden อยู่นิดหน่อยแบบไม่ได้เวอร์มาก แต่ก็มี story อยู่ก็คือตัวฝานิ้งตอนแรกนะคะ นิ้งอยากได้เป็นฝาใสแบบนี้ เพราะว่าตอนออกแบบมาคือมันสวยมากทุกคนฝาแบบใส แต่ปัญหาของฝาแบบใสก็คือนี่ทุกคนใช้งานเสร็จเก็บเข้าแบบนี้ปุ๊บเลอะแล้วพอเป็นฝาแบบใสนิ้งเชื่อว่าพวกเรามีอย่างอื่นให้ทำเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือทำงาน เราไม่มีเวลามานั่งเช็ดแบบเนี้ยทุกวันให้มันสะอาดและดูไม่สกปรกได้ ก็เลยตัดสินใจนะคะทำเป็นฝาทึบสีขาวแบบนี้แทน ข้างในอาจจะแบบมีเลอะบ้างแต่ข้างนอกเราก็คือสามารถเช็ดให้สะอาดแล้วก็ดูแบบไม่เลอะเทอะได้นะคะ รวมถึงตรงแกนของเขานะคะ นี้ฉีดเป็นสี milky แบบนี้เพื่อให้มันดูแบบว่าขุ่นๆน่าใช้มากขึ้น แล้วก็มีความแบบติด glam มากขึ้น ส่วนตัวตูดปากกาที่นิ้งทำมาให้เป็นปากกา twist แบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็ทำมาเป็นสีชมพูใสๆแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นถึงฟังก์ชันข้างในว่าเฮ้ยหมุนนะหมุนตรงนี้นะคะ ก็คือแบบพอเรียง3สีแบบนี้ด้วยกันแล้วมันแบบ complete มากนี่รู้สึกว่าภูมิใจมากเหมือนนิ้งแบบคลอดเขาออกมาเองเลย process เนี้ยก็คือต้องขอบคุณกราฟิกมากๆนะคะ ที่แก้ product ให้เราแล้วก็ขอบคุณโรงงานมากๆที่แบบว่าช่วยหาเนื้อพลาสติกทั้ง 3 ชนิดไม่ว่าจะเป็นตัวฝาตัวหลอดตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวแบบปลายปากกาตัวนี้นะคะ คือแบบใช้พลาสติกหลายแบบมากๆ แล้วก็แก้กันหลายแบบมากๆจนได้มาเป็น final ตัวนี้นะคะ รู้สึกแบบภูมิใจกับเขามากๆ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเขาไหมแต่ว่านิ้งถือแล้วนิ้งรู้สึกว่าแบบนิ้งชอบเขามากๆไหนๆก็ไหนๆแล้วนิ้งอยากแถมเรื่องการไปออกกองให้ทุกคนฟังด้วยคร่าวๆนะคะว่าแบบออกกองไปถ่ายคอนซีลเลอร์พวกนี้มาแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ก็คือเป็นปี 2025 แล้วแต่นิ้งไปออกกองมาตอนสิ้นปี 2024 นะคะ เป็นช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งช่วงนั้นน่ะก็คือมารุมมาตุ้มกับชีวิตมากแล้วก็ยุ่งมากๆนั่งแบบเลื่อนถ่าย Pinterest นะคะ ดึกๆก็คือนอนอยู่กับ iPad กับ MacBook ของตัวเอง แล้วก็แบบว่านั่งเรียง mood board อะไรเงี้ยนี่มีการจ้าง production มาทำงานเพิ่มเติมเพื่อความ professional แล้วก็ให้เขามาช่วยในการแบบว่าตีไอเดียของเราทุบไอเดียของเราให้มันออกมาเป็นงานจริง ๆ ได้ แต่ว่าหลักๆเลยนิ้งคิดว่าที่สำคัญมากๆก็คือแบรนด์เจ้าของแบรนด์หรือว่าทีมเนี่ยจะต้องมีไอเดียที่เราอยากจะทำว่าเฮ้ยการถ่ายภาพการออกกองรอบนี้เราอยากให้แบรนด์เราออกมาเป็นยังไง mood เป็นประมาณไหน คือเอาตรงๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการออกกองมันไม่จำเป็นหรือเปล่ามันเปลืองเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สำหรับนิ้งอะคือมันจำเป็นมากๆเพราะว่ามันคือภาพจำของแบรนด์อะการออกกองหนึ่งครั้งหรือการถ่ายภาพเปิดตัว product หนึ่งครั้งมันสำคัญมากว่าแบรนด์เราจะมี mood แบบไหนภาพจำจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันคือส่วนที่นิ้งอยากให้ความสำคัญกับเขามากๆนะคะ ก็เลยแบบว่า ใช้เวลานานมาก ตอนนั้นก็คือเหมือนแบบนิ้งเอาความรู้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนลงคอร์สแฟชั่น ลงคอร์ส marketing ลงคอร์ส branding ลงคอร์สการออกแบบต่างๆอะไรเงี้ย คือเอามารวมหมดเลย คือทำเองหลายอย่างมากๆ การไปถ่ายแบบรอบนี้นะคะนิ้งก็มีนางแบบด้วยกันทั้งหมด 3 คน ถ้าไม่รวมตัวนิ้งเองที่แบบว่ามีไปโผล่บางซีนคร่าวๆ แต่ก็คือไม่ได้เน้นตัวเองนะคะ นางแบบทั้ง 3 คนนะคะ ก็จะมา represent ตัวแทนผิวทั้ง 3 เบอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 1 สี ivory นะคะ เบอร์ 2 สี sand นะคะ ก็คือสีที่นิ้งใช้ แล้วก็เบอร์ 3 สีน้ำผึ้งเพราะนิ้งอยากให้ลูกค้ามองมาที่ภาพของ Healios แล้วก็เห็นว่า เฮ้ย ถ้าผิวประมาณนี้ฉันใช้ได้ ฉันสีผิวประมาณนี้ ฉันน่าจะใช้ได้ มองมาที่ภาพนางแบบแล้วก็จะได้แบบว่าลองจินตนาการได้ว่าตัวเองจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วจะบอกว่าการเลือกนางแบบก็ค่อนข้างสำคัญมากๆ คือนิ้งอะไปหาตามกลุ่ม Facebook เองด้วยตัวเองก็คือไปประกาศตามหาแล้วคนส่งโปรไฟล์กันมาเยอะมากๆ เลือกมา 3 คนจาก 300 กว่าคนตาแตกมากนะ แต่คือตั้งใจเลือกจริงๆ แล้วนิ้งก็เข้าไปนั่งส่องโปรไฟล์เขาเลยว่าเฮ้ยเขาเป็นคนยิ้มยังไง mood เขาเป็นยังไง ลูกค้ามองมาแล้วจะเห็นภาพของ Healios เป็นยังไง แล้วรู้สึกว่าแบบภูมิใจมากๆ แล้วนางแบบของนิ้ง3คนก็คือ represent Healios แบบภาพในหัวของนิ้งถอดออกมาได้เลยแบบซึ่งการถ่ายแบบรอบเนี้ยนิ้งก็ brief กับทุกคนในทีมในกองเลยว่าเราอยากให้ mood การถ่ายแบบรอบเนี้ยออกมาไม่เหมือนการถ่ายแบบปก magazine ที่แบบว่าดูเป็นซูเปอร์โมเดลแต่เราอยากให้นางแบบของเราอ่ะดูเหมือนกันแบบมีชีวิตชีวาถ่ายรูปเล่นจริง ๆ เป็นคนจริง ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้ามองมาแล้วรู้สึก relate กับตัวเองมากที่สุด และนิ้งรู้สึกว่าตอนไปกองคือทุกคนแบบว่าใช่มากทุกคนแบบว่า emotion เดียวกันนางแบบ3คนก็คือแบบว่าให้ mood เดียวกันหมดเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีชีวิตชีวา มี feeling มองภาพออกมาแล้วแบบมันมี emotion ที่เราแบบอยากจะสื่อจริงๆอ่ะนิ้งก็เลยรู้สึกว่าจากการอดหลับอดนอนทั้งหมดที่นิ้งแบบเตรียมตัวมาคือมันออกมาดีมากๆ ภาพที่ได้คือมันแบบรู้สึกจริงๆ แล้วนิ้งรู้สึกว่านิ้งแบบต้องกราบทีม production กับสไตลิสต์กับ art director กับนางแบบกับตากล้องนะคะกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่ทำให้แบบว่าการถ่ายภาพครั้งแรกมันออกมาดีมากๆขนาดนี้ ประทับใจแล้วก็ appreciate มากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆก็คือตอนถ่ายแบบนะคะ เราจะมีซีนการถ่ายหน้าสดด้วย ซึ่งการถ่ายหน้าสดเรา brief กับทุกคนเลยว่าไม่ต้องเข้า Photoshop เป็นผิวยังไงคือเป็นผิวอย่างนั้นเลย เพราะเราเชื่อว่าคนข้างหลังจอตอนที่เขาดูภาพอะคนคนนั้นอะเขาจะได้เห็นภาพของตัวเองได้ เขาจะได้รู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินตัวจนเกินไปนะคะ ซึ่งภาพออกมานางแบบเราทั้ง3คนจริงๆ ก็คือผิวดีมากแทบไม่มีแบบรอยสิวอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่านี่ก็เลยเอาภาพหน้าของตัวเองที่แบบว่าเรามีสิวมีรอยมีรูขุมขนอะถ่ายไปแล้วก็เอาไว้ลง IG เอาไว้ลงสื่อต่างๆ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ภาพมันก็เลยออกมาจะดูแบบ real มากๆ คนข้างหลังจอกับคนข้างหน้าจอจริงๆ ถ้าทุกคนติดตามนิ้งก็จะรู้ว่านิ้งเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจกับหน้าสดตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างจะเขินในหน้าสดของตัวเองด้วยนี่ก็เลยเหมือนเป็นแบบ big step สำหรับนิ้งมากๆในการแบบออกจาก comfort zone ของตัวเอง แล้วก็ embrace ตัวเองด้วยหน้าสดของตัวเองนะคะ ไปออกกองแบบคนเยอะๆ รวมถึงเอามาโพสต์ในแบบ account ของร้านด้วยเราก็เลยรู้สึกภูมิใจกับ step นี้ของตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันคือ Healios จริงๆอะในใจตอนนั้นที่นิ้งคิดเลยก็คือนิ้งตั้งใจว่า ถ้าเราจะทำแบรนด์เพื่อเข้าถึงคนที่มีความไม่มั่นใจจริงๆ มีผิวที่อาจจะไม่ได้perfect แบบที่สังคมบอก เราควรจะฉายภาพจริงให้เขาเห็นว่าเราเป็นยังไง ถ้าเรามีสิวเราก็โชว์ให้เขาเห็นแบบนี้ว่าเนี่ยเราก็เป็นสิวแบบคุณเลยนะ เราก็มีผิวที่ไม่perfect แบบคุณเลยนะ เพราะฉะนั้น ทุกๆ สื่อทุกๆ ภาพที่ออกไปในบางครั้งมันอาจจะมีความ imperfect บางอย่าง รอยสิว รอยดำกระ รอยช้ำใต้ตา ความหมองคล้ำบางอย่าง สังคมอาจจะมองว่ามันไม่ perfect แต่เราคิดว่าเนี่ยมันคือ perfect ในแบบของ Healios แล้ว แล้วนิ้งอยากให้คนข้างหลังจอที่เขาดูรูปอยู่เขามองรูปมาแล้วเขาสามารถสะท้อนตัวเองได้ แล้วมันไม่ไกลจากความเป็นจริงของเขาจนเกินไปอะคือเพื่อนนิ้งพูดเลยว่าแบบรู้สึกว่าแบบดูภาพของ Healios เรารู้สึกมันเห็นตัวเองได้อะรู้สึกแบบเออนี่ก็เป็นตัวกูเองได้อะรู้สึกไม่ไกลจากตัวเองจนเกินไป พอนิ้งได้ยินคำพูดแบบนี้รู้สึกว่าเออมัน fulfill แล้วสิ่งที่เราตั้งใจมาคือมันใช่เลย ก็ประมาณนี้นะคะ เรื่องราวคร่าวๆแล้วก็ประวัติความเป็นมาว่าเฮ้ยทำไมถึงทำนานจังปีกว่าคือมันนานมากตั้งแต่ 2023 จนตอนเนี้ยต้นปี 2025 แล้วแกเพิ่งได้ขายคือทำอะไรมานะคะ ก็เหมือนแบบว่ามาแบบมอบตัวกับทุกคน แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นไงมาไงนะคะ รวมถึงนิ้งอยากจะฝากทุกคนกับ product ตัวนี้เอาไว้ด้วยนะคะ และนิ้งก็หวังมาก ๆ ว่าแบรนด์ Healios ที่นิ้งตั้งใจทำมาตั้งแต่วันแรกในแบบปี 2023 จนถึงตอนนี้ตอนที่นิ้งแบบว่าตกตะกอนทุกอย่างออกมาได้แล้ว แล้วก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเราทำไปเพื่ออะไรเราทำไปเพื่อใครหวังว่าทุกคนจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วก็เข้าใจนิ้งจริง ๆ ว่าทำไมถึงต้องนานนะคะยังไงนิ้งก็ฝากน้องคอนซีลเลอร์ Hydrating Concealer ตัวนี้หรือหลายคนเรียกว่าคอนซีลเลอร์เนยถั่วนะคะ ก็ยินดีมากๆ เป็นชื่อเล่นที่แบบว่าติดหูดี ถ้าชอบไม่ชอบยังไงสามารถ feedback มาหลังบ้านเราได้เลยเดี๋ยวนิ้งจะมีการทำฟอร์มไปให้สำหรับทุกๆคำสั่งซื้อด้วย หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากจะ feedback กับแอดมินโดยตรงก็คือสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะนิ้งจะเก็บ feedback ไปพัฒนา product ต่อๆไปนะคะ รวมถึงพัฒนา product คอนซีลเลอร์ตัวนี้ด้วยนะคะนิ้งเชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้ว่านิ้งพยายามมากๆกับโปรเจกต์นี้นะคะ และนิ้งก็หวังว่าความพยายามของนิ้งครั้งนี้ในการปั้นโปรเจกต์ Healios ขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าไปเป็นความสบายใจของใครหลาย ๆ คนได้ แล้วก็สามารถเข้าไป healing หรือว่าเยียวยาความไม่มั่นใจของผู้หญิงหลาย ๆ คนได้จริง ๆ นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์หน้านะคะ บ๊ายบาย